การบันทึกหลังการสอนทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ การบันทึกหลังการสอนให้ครูประจำชั้นคลิกเลือกบันทึกพัฒนาการ คลิกที่บันทึกหลังการสอน ให้ครูประจำชั้นเลือกระดับชั้นและห้องเรียน กรณีนี้เลือกอนุบาล หนึ่งทับสอง เลือกหน่วยการเรียนรู้ ในแต่ละแถบหน่วยการเรียนรู้ด้านหลังมีสัญลักษณ์สีต่างๆ ซึ่งมีความหมายดังต่อไปนี้ ถ้ากรณีเป็นสีเขียวหมายความว่าครูประจำชั้นบันทึกหลังการสอนเสร็จสมบูรณ์ ถ้ากรณีเป็นสีเหลือง หมายความว่าครูประจำชั้นได้บันทึกหลังการสอนเสร็จสมบูรณ์บางส่วน ส่วนสุดท้าย ถ้ากรณีเป็นสีแดง หมายความว่าครูประจำชั้นยังไม่ได้บันทึกหลังการสอน กรณีนี้ให้เลือกหน่วยการเรียนรู้เป็นสีแดง จะสังเกตได้ว่าในแต่ละช่องนั้นยังไม่มีการบันทึกใดๆทั้งสิ้น ในการบันทึกหลังการสอนจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่ง สิ่งที่เด็กเรียนรู้จากหน่วยการเรียนรู้นี้ ส่วนที่สอง พัฒนาการเรียนรู้ของเด็กในหน่วยการเรียนรู้นี้ ส่วนสุดท้ายคือส่วนที่สาม การประเมินการเรียนรู้ของครู ในการบันทึกครูประจำชั้นสามารถบันทึกได้สองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งคือการพิมพ์ รูปแบบที่สองคือการพูด ในกรณีนี้จะเป็นการพิมพ์ รูปแบบที่สองคือการพูด ในมุมมองของคอมพิวเตอร์สามารถกดปุ่มฟังก์ชันที่คีย์บอร์ด แต่ถ้าเป็นมุมมองในมือถือสามารถกดปุ่มไอคอนไมค์เพื่อการพูด เด็กมีพัฒนาทางร่างกายที่ดียิ่งขึ้น สามารถแก้ไขข้อความที่พูดออกไป เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกหนึ่งครั้ง กดยืนยัน สังเกตดูว่าหน่วยการเรียนรู้ที่เราบันทึกจะเป็นสีเหลือง นั่นหมายความว่าเรายังเหลือหลายช่องที่ไม่ได้ทำการบันทึก ในกรณีที่เราต้องการปริ้นข้อมูลที่เราบันทึกเข้าไป สามารถคลิกที่พิมพ์ ระบบจะแสดงข้อมูลที่เราบันทึกแล้ว กดปริ้นออกมา เพียงเท่านี้ก็เป็นการบันทึกหลังการสอนเสร็จเรียบร้อย